ลูกนี้หมายเลขสองครับ ฟาริดะเอาละครับหน้าประตูหมู่เก้า ลูกนี้หมู่เก้าดันเกมไว้ได้แต่ก็จบ เสื้อที่ต้องนักเตะจากหมู่เจ็ดนั้นดันเกมขึ้นมา ลองดูครับหมู่เก้านั้นโบกโกกดันขึ้นไปจังหวะแม่ลูกนี้ยังจุลมุนอยู่ในการอ่านแล้วครับหมู่เจ็ดได้ลูกแม่แต่จริงไม่ถนัดโอ้โห อยู่หมายเลขสี่ของหมู่เจ็ดคนนี้คืออภิบะ อภิบะหมายเลขสี่ จังหวะนี้ไปถึงหน้าประตูเอาแล้วครับหมู่เก้าพาเกมขึ้นมา เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้สนับสนุนให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบว่าการจัดการปีนี้ ใครสนับสนุนบ้าง มีอยู่หลายคนหลายท่านต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุน เกมกีฬาในการจัดการแข่งขันสำหรับปีนี้เหมือนเช่นเคยครับ ทุกๆปีที่ผ่านมานั้นได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จาก ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน